เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เราก็สู่เกมที่มีชื่อว่า Fall Guys นั่นเองนะครับผมเย้สำหรับเกมนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับผมนั้นนะครับผมผมก็รู้จักนะแต่ว่าผมเพิ่งเคยเล่นไปแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็พ่ายแพ้มาอย่างเรียบร้อยนะครับผมต่อมานะครับเราจะมาเล่นรอบที่สองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าผมจะได้เป็นแชมป์หรือว่าจะได้ตกรอบกันนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเย้กดเพลย์เลย เอาว่าตอนนี้นะครับผมโอ้โหด่านกังหันลม ค่อนข้างยาวไกลมากนะครับผมโอ้โหสำหรับคนหกสิบคนที่จะไปอยู่รอดหรืออยู่ตายนะครับผมมามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ตัวผมอยู่นี่นะครับผมเป็นนักบินอวกาศพอพร้อมแล้วไปเลยยา โอ้โหคนหกสิบคนอัดแน่นอัดแน่นมากเออผมล้มแล้วไม่โอ้ยไม่โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย เกือบตายเกือบตายโดดโดดโดดเออ ไม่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  ช่วยผมรอดผมรอดผมรอดโดดรอดโดดตอนนี้นะครับผมโอ้โหทุกคนแบบโอ้ยผมเอ้ยจะโดดอีกแล้วโอ้โหผมจะล้มอ่ะเกือบเกือบโดนโอ้โหโอเคมาตอนนี้นะครับผมเอ้ยต้องขึ้นต้องขึ้นเหลืองก่อนปะต้องขึ้นเหลืองขึ้นเหลืองก่อน ฮึบฮึบเอ้ยรอดได้อยู่ต่อมากังหันลมแรกเออโอ้โหจะได้ไปไหมฮะเออ ให้ได้ไปเถอะเออใจเย็นเออ เดี๋ยวผมจะได้ไปไหมผลักไว้ อุ้ยรอดแล้วรอดแล้วโอเครอดแล้วต่อไปครับโหทุกคนแบบไปเร็วมากอ่ะคือแบบไปไกลกันหมดแล้วอ่ะคือผมยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยเฮ้ยรอดเว้ยรอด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 มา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 จังหวะนี้เจอกังหันลมข้างหน้า จะว่าไงเอ้ยรอดแย่แต่มาข้างหน้านะครับผมโหมีเส้นทางอยู่สองแบบ เออ ผมว่าผมก็คงต้องมาอยู่ตรงนี้แหละ ไม่โอ้ คือตรงกลางไปไม่ได้มันมันกังหันมันเร็วเกินไป เลยต้องมาตรงนี้แทนนะครับ โอเค โอเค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 ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้พ่อหนุ่มฮึบฮึบฮึบเอาว่าฮึบอ้า ไม่ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยครับฮึบเออไม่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 โดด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 ก่อนเฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น โอเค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 ทางนี้ทางนี้เฮ้ยใกล้แล้ววู้ฮู้โอเคโอเคเฮ้ยผมจะเป็นคนที่เท่าไหร่เร็ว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 ผมขอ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 อยู่อยากมาบังผม ผมขออยู่โอ้ แพ้ปะเนี่ย โอ้ my god ผมแพ้นะครับผมโอ้โหแบบดุเดือดมากอะเมื่อกี้คือแบบ ไม่รอดอะสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับผมโอเคสำหรับเกมต่อไปนะครับผมโอ้โหไอแนวหมุนๆนี่มาบ่อยมากผมว่าผมไม่น่ารอดเลยมันเหมือนแบบกงจักรหมุนๆป่ะเท่าที่ดูภาพนะโอ้โหผมไม่รอดแน่เลยว่ะ โอเคนี่คือผมผมอยู่ข้างหน้าอีกแล้วอยู่ทาง ขวาสุด เริ่มได้จ้าผมไปทางขวาดีกว่า <laughs> ผมขอไปทางนี้ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอเคโอเคโอเคเรากำลังไปอย่างนุ่มนวลนะฮะตอนนี้โอ้โหโอ้โหคนอัดแน่นมาก โอ้โห frame rate ก็ตก ผมขอไป เออ ไม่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  เออเออโอ้ยโอเคผ่านด่านได้แล้วต่อไปด่านอะไรเนี่ยลูกบอลเนี่ยลูกบอลตกลงมาเออเราต้องหลบต้องหลบต้องหลบหลบหลบก่อนฮึบ โอเคโอเคโอเค ผมก็ทางนี้อ้า อ้ารอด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 ดูแล้วดูโอเคโอเค จากนั้นก็โอเคขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินไปแล้วครับตอนนี้ครับผมจังหวะนี้คือแบบโอ้โหลูกตุ้มลูกตุ้มมาโอ้ ไม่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 ขอขอโอเคโอเคโอเคใครมันตกข้างล่างได้ด้วยเหรออุ้ยโอ้โห ตกข้างล่างก็มาเจอกำกำข้างล่างอีก โอเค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  อ้าโอ้ยรอดได้ไงวะโอ้โหโคตรเก่งเป็นนึงโอ้โหกำลังขึ้นเนินขึ้นเนินไปโอ้โหโอเคโอ้ยตอนนี้แบบคนเข้าไปห้าคนแล้วหกคนแล้วโอ้โหผมเนี่ยอ้าผมไม่เห็นผมไม่เห็นว่ามันมีหลุม ทองรับสี่สองคนเท่านั้นสี่สองคนอ๋อเป็นใช่โอ้ยโอ้ยหืมอัดอ้าไม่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 ขออีกทีนึง โอ้โหขอขอไปเออโอเคโอเคมาแล้วมาบอลมาบอลมา เฮ้ยไม่นะผมแพ้อีกแล้วเนี่ยโอ้โห เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโอ้โหครั้งแรกของผมนะครับผมบอกเลยว่ากากมากนะครับผมทุกคนนี่คือเก่งกันแบบสุดยอดมากจริงๆเลยนะครับผมผมยอมรับเลยคารวะจากใจนะครับผมเอาไว้ อี พี หน้าผมจะลองเอ่อฝึกมามาลองเล่นกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณรับชมครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม yeah.